มูลนิธิเจริญโภคภัณฑ์ผนึกกำลังบริษัทในเครือ CPI และ CPP ร้อยเรียงความดีภายใต้โครงการ ร่วมใจสู้ภัยโควิด-19 มอบเงินบริจาคผู้บริหารและพนักงานจำนวน 150,000 บาท ให้กับโรงพยาบาลศิริราช และสนับสนุนเครื่องบริโภคจำเป็น เครือเจริญโภคภัณฑ์ โดยคุณทิติ ลุจินตานนท์ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการ ธุรกิจการค้าข้าวและอาหารในประเทศและต่างประเทศ บริษัท CP Intertrade จำกัด หรือ CPI และบริษัทเจริญโภคภัณฑ์โปรดิวซ์จำกัด หรือ CPP ได้ผนึกกำลังร่วมร้อยเรียงความดีในนามของมูลนิธิเจริญโภคภัณฑ์ ภายใต้โครงการร่วมใจสู้ภัยโควิด-19 มอบเงินบริจาคของผู้บริหารและพนักงาน และนำเครื่องบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต มอบให้กับโรงพยาบาลศิริราช ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวแทนจากโรงพยาบาลสาธารณสุข 30 จุดทั่วประเทศ และจุดบริการฉีดวัคซีน 46 จุดทั่วกรุงเทพ เพื่อสนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ที่เสียสละปฏิบัติหน้าที่ดูแลผู้ป่วย และทำงานให้บริการประชาชนอย่างหนักต่อเนื่อง โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์มนศักดิ์ชูโชติรส รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราชร่วมรับมอบ เครือเจริญโภคภัณฑ์เล็งเห็นความสำคัญของกลุ่มหมอ พยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ และสาธารณสุข ผู้ซึ่งยอมเสียสละเสี่ยงกับไวรัสโควิด-19 โดยมูลนิธิเจริญโภคภัณฑ์ผนึกกำลังบริษัทในเครือ ได้แก่ บริษัท CP Intertrade จำกัด หรือ CPI และบริษัทเจริญโภคภัณฑ์โปรดิวซ์จำกัด หรือ CPP มอบเงินบริจาคของผู้บริหารและพนักงานจำนวน 150,000 บาท ให้กับโรงพยาบาลศิริราช และนำผลิตภัณฑ์ข้าวสารตราฉัตรไลท์ข้าวเพื่อสุขภาพ ข้าวกข43 จำนวน 9,000 กิโลกรัม หรือ 9,000 ถุง มูลค่า 540,000 บาท น้ำมะพร้าวอายูโคโค่จำนวน 1,376 ลัง หรือ 16,512 กล่อง มูลค่า 412,800 บาท เครื่องดื่มผลไม้ผสมวิตามินซี 200% ไวต้าวันซีพลัสจำนวน 1,376 ลัง หรือ 41,280 ขวด มูลค่า 660,480 บาท และขนมข้าวหอมมะลิอบกรอบตราริโอจำนวน 716 ลัง หรือ 17,184 ห่อใหญ่ มูลค่า 343,680 บาท รวมมูลค่าทั้งหมด 56,960 บาท โดยจะเริ่มทยอยส่งมอบของตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
ก็ทุกครั้งนะครับในเรื่องของการสนับสนุนช่วยเหลือในยามที่ประเทศชาติอาจจะประสบปัญหาเรื่องเกี่ยวกับภัยโควิด -19 ในนามของมูลนิธิเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับ ก็ได้นำผลิตภัณฑ์เครื่องบริโภค ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพที่จะนำมาสนับสนุนให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอพยาบาลรวมทั้งเจ้าหน้าที่ในเรื่องของการแพทย์ทุกๆท่านนะครับ ซึ่งก็จะมีในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ข้าวกข43นะครับซึ่งเป็นข้าวที่มีระดับน้ำตาลปานกลาง ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ควบคุมเรื่องของสุขภาพในเรื่องของน้ำตาล แล้วก็ยังมีเครื่องดื่มนะครับที่เป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่นอายุโคโค่เป็นน้ำมะพร้าวบรรจุกล่องนะครับก็เป็นน้ำมะพร้าวที่ไม่ได้มีการปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นเป็นน้ำตาลจากธรรมชาติ ในส่วนของเครื่องดื่มผลไม้ผสมวิตามินซี 200 ก็เหมาะกับคนที่ต้องการเสริมสร้างภูมิต้านทานในร่างกายด้วยวิตามินซีสูง แล้วก็ยังมีรวมทั้งผลิตภัณฑ์ อาหารขบเคี้ยว ซึ่งเป็นอาหารที่ผลิตจากแป้งข้าวหอมมะลิเป็นขนมอบกรอบ ก็เชื่อว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้ก็จะมาเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกๆท่านในแนวหน้านะครับ
ช่วงสถานการณ์โควิดปัจจุบันนี้ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับก็ค่อนข้างจะรุนแรงนิดนึงนะครับ บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลศิริราชก็ร่วมแรงร่วมใจกันในการดูแลรักษาให้บริการกับผู้ป่วยทุกท่านนะครับเรื่องของการจัดการบุคลากรเนี่ยก็ทางท่านผู้อำนวยการก็มีการประชุมกันเป็นระยะระยะนะครับแล้วก็บุคลากรของเราก็ร่วมแรงร่วมใจกันเป็นอย่างดีนะครับเรามีผู้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลต่อวันเนี่ยเฉพาะโควิดเกิน100คนทุกวันแล้วก็บุคลากรที่ร่วมแรงร่วมใจกันก็ผมก็เข้าใจว่าเป็นหลักหลายร้อยเหมือนกันไม่ใช่เฉพาะแต่ผู้ป่วยที่ดูแลผู้ป่วยเฉพาะหน้า บุคลากร support สนับสนุนอื่นๆก็ช่วยกันทำงานเพื่อดูแลสุขภาพของประชาชนชาวไทยครับ